สิวเสี้ยนมีใช่ไหมผมเป็นคนแบบไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ตากดกตากแดดตากลมตากฝนโดนครีมลอกสิวเสี้ยนเนี่ยเนี่ยรูปสะดุดเลยนะเห็นไหมเนี่ยสิวโอ้โหอย่างลูกรัง ทาบริเวณส่วนที่เราจะลอกแปะเยอะกันทิ้งไว้สิบห้า สิบห้านาที สิบห้าวัน อย่างนี้โกรธไหมไม่โกรธ เออเอออันนี้อันนี้อะไรวะอันนี้ตลกแล้วมันไม่มีสิวเสี้ยนที่ไหนจะขึ้นหัว Fifteen minutes later. เอ้ยมันติดอย่างเงี้ย อันนั้นหนังจมูก โอ้โห นาย ดูดิเฮ้ยดำหมดเลยเนี่ย แต่รู้สึกว่าเบานะดึงดึงย้อนย้อนรูขุมขน เฮ้ยของพี่ทิ้งเยอะอะ นี่ไงดำๆเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยอะ ลอกโหดกระชากวิญญาณนี่สโลแกน
อื้อหือ เพื่อนๆลองดูหน้าผม แกะสิวจนหน้าพังหมดแล้ว โดยส่วนตัวของผมดู สิวเสี้ยนโคตรเยอะเลย สิวเสี้ยนของผมมันจะมาเยอะตรงตรงนี้ฮะ ตรงบริเวณระหว่างคิ้วนะแล้วก็ตรงดั้งตรงนี้สิวเสี้ยนก็เยอะ แล้วก็บริเวณจมูกช่วงนี้อ่าช่วงนี้เห็นไหม ทั้งสองข้างเลย สิวเสี้ยนจะเยอะมากแล้วก็บริเวณตรงนี้ มีให้บีบได้ทุกวันครับผม แล้วก็มาถึงตรงคางสิวเสี้ยนจะเยอะมากมันเยอะแบบโคตรน่ารำ สวัสดีครับผมตั้ม หนึ่งเก้าแปดแปด Channel นะครับกลับมาพบเป็นประจำอีกแล้วเช่นเคยทุกวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์เวลาดีเที่ยงตรงนะครับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับผม วันนี้นะครับผมผมเผอิญนะครับสไลด์เล่น Facebook นะครับแล้วก็เจอหนึ่งไอเทมนะครับในการที่จะระเบิดสิวเสี้ยนซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นจริงอย่างที่โฆษณาไว้หรือไม่นะครับวันนี้ผมก็เลยลองซื้อเจ้าผลิตภัณฑ์ที่ระเบิดสิวเสี้ยนตัวนี้มาทดลองนะครับนั่นก็คือเจ้า Lively Nose นะครับผมจาก nakiz นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับครีมลอกสิวกรีนทีนะครับถอนรากถอนโคนผมก็อยากจะรู้ว่ามันจะถอนรากถอนโคนได้จริงๆหรือไม่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าผลิตภัณฑ์การลอกสิวว่าผมซื้อมาลองใช้หลายอันและในโฆษณาโอ้โหลอกติดนู่นติดนี่อย่างนี้ดึงออกมามากมายแต่ผมซื้อลองมาใช้เองจริงๆนะครับกับเฟลไม่ได้ตามโฆษณาเลยและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมที่ผมลองตัดสินใจซื้อนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่ามันน่าจะประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะราคาประมาณนี้นะผมจำไม่ได้นะครับผมก็เลยลองซื้อผลิตภัณฑ์เต้าตัวนี้นะครับมาทำการทดลองใช้นะครับเพื่อที่จะทดสอบว่ามันจะ pass หรือ fail เหมือนแบรนด์อื่นๆนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามัน pass เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อและไปใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมนะครับก็ต้องมาดูข้างกล่องก่อนนะครับว่าวิธีการนะครับในการใช้งานจะต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ข้างกล่องนะครับอันดับแรกนะครับเขาให้เรานะครับไปล้างหน้านะครับให้สะอาดนะครับแล้วก็เช็ดหน้าให้แห้งนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับก็ให้เราทาครีมนะครับบริเวณจมูกหรือว่าบริเวณที่เป็นสิวเสี้ยนนะครับที่เราต้องการลอกที่เราต้องการนะครับจะลอกออกนั่นเองนะครับขั้นตอนที่สามนะครับก็จะให้เรานะครับปิดกระดาษลงไปนะครับที่เราทาครีมบริเวณนะครับที่เราจะลอกสิวเสี้ยนนะครับขั้นตอนที่สี่นะครับจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับทิ้งระยะเวลาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วค่อยลอกออกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวแพคเกจจิ้งผลิตภัณฑ์นะครับอย่างที่เพื่อนๆนะได้เห็นตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะภายในดูนะครับว่าด้านในนะครับเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นครีมลอกสิวนั่นเองนะครับเจ้า Lively Nose นะครับก็จะเป็นหลอดประมาณนี้นะครับผมกล้องโฟกัสไม่เอ่ยอ่ะ ไม่โฟกัสไม่เป็นไรก็จะเป็นหลอดประมาณนี้แล้วกันนะครับผมและอันที่สองนะครับ ที่แถมมาให้นะครับนั่นก็จะเป็นกระดาษลอกสิวนั่นเองนะครับเดี๋ยวส่วนกระดาษลอกสิวนะครับเดี๋ยวผมค่อยแกะด้านในให้ดูนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการทดลองนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกนั่นก็คือเดี๋ยวผมจะต้องไปล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะเช็ดหน้าให้แห้งนะครับเดี๋ยวตัดภาพมาอีกทีตอนที่ผมล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยก็แล้วกันนะครับผม
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เรากลับมาพบเจออีกครั้งแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนนะครับในการลงครีมนะครับเจ้า
One eternity later.
Lively Nose นะครับตรงจุดต่างๆที่ผมต้องการจะลอกสิวนะครับแต่คำเตือนนะครับตรงใบหน้าส่วนไหนนะครับที่เพื่อนๆมีสิวเสี้ยนหรือว่าสิวอักเสบนะครับบริเวณข้างกล่องหรือคำเตือนเขาบอกว่าห้ามไปทาบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ตรงที่มีหนวดแล้วก็มีคิ้วนะครับผมห้ามไปทาตรงบริเวณนั้นนะครับเวลาดึงเขากลัวจะหนวดหลุดหรือว่าคิ้วหลุดนั่นเองนะครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคทีนี้เราก็จะมาเริ่มทากันเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาลงครีมกันเลยนะครับผม อ้ายกลิ่นครีมหอมมากๆเลยหอม หอมหอมเย็นๆอ่ะ กลิ่นไม่น่าเกลียดกลิ่นถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวผมจะเริ่มลงตรงบริเวณจมูก ปุ๊บผมก็ดึงกระดาษออกมา แบบนี้ครับ พอติดไปรู้สึกว่าตึงๆเหนียวๆแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นบริเวณจุดตรงนี้ อืมนี่เลยสิวเยอะเนาะ และผมก็จะติดไปแบบนี้ อื ม แบบนี้นะครับผม ต่อมา ก็จะเป็นฝั่งนี้ อืม เดี๋ยวเราก็รู้ครับว่าหมูหรือจ่าแต่ตอนนี้หน้าผมตึงไปหมดละ ผมก็จะติด แบบนี้อืม สำหรับ การที่เราจะระเบิดสิวเสี้ยน ในวันนี้ด้วยกันทั้งหมด สี่ จุดนะครับผมหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งระยะเวลาไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับผมและเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับว่าผลที่ออกมานั้น จะเป็นอย่างไรนะครับการระเบิดสิวเสี้ยนนั้นจะเหมือนในโฆษณาหรือไม่นะครับ ประสิทธิผลมันจะเป็นจริงหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวตัดภาพมาอีกทีหลังจาก สิบห้า นาทีไปแล้วนะครับผม เอาละครับกลับมาแล้วครับตอนนี้ก็ครบเวลา สิบห้า นาทีเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกเลยนะครับตอนนี้หน้าผมตึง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 มากจริงๆครับโคตรตึงเลยเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลอกกันที่บริเวณไหนกันก่อนดีล่ะครับเพื่อนๆโอเคถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตเริ่มลอกบริเวณหน้าผากก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่ามันจะได้เรื่องไหม เมื่อเราออกมาแล้วสิวเซียนผมมันจะมีติดออกมาหรือเปล่า ลองดูครับลองดูครับลองผมลอกแล้วนะครับผม ไม่ค่อยมีติดออกมาเท่าไหร่เลยอ่ะ เออแต่ก็มีบ้างมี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  อืมทั้งขนเล็กขนน้อยนะครับ ออกมาเต็มเลย แหมกล้องมันไม่โฟกัสนะสิ อ่าต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะมาลอกขนของผมมันจะหลุดออกมานะฮะ แต่ พวกพวกสิวเซียนก็ยังไม่เห็นหลุดออกมาที่ว่าเป็นจิจลักษณะหรือว่าชัดๆเลยนะฮะต่อมา ตัวนี้ โอ้ยขาดอีกแล้วกระดาษไหนวะ ต้องมีศิลปะในการดึง อือหือ อือ อือหืออือหือ อือหือก็จะเป็นลายขนเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะหลุดออกมานะครับผมเสียดายว่ากล้องมันไม่โฟกัสอะพอไม่โฟกัสแล้วเพื่อนๆก็จะไม่เห็น แต่ถ้าเพื่อนๆมองแบบนี้ก็จะไม่ มันก็ไม่ชัดเจนนะครับเพราะมันก็ยังไม่มีตอที่มันแบบใหญ่ๆที่เป็นสิวเส้นใหญ่ๆหลุดออกมานะครับมันก็จะมีแค่เล็กๆน้อยๆก็จะเป็นลายขนเล็กๆน้อยๆที่หลุดออกมาต่อมาก็จะเป็นบริเวณคางนะครับเดี๋ยวเรามาลองลอกกันดูนะครับ อือหือ อือหือ
โอ้
One eternity later.
โอ้ เอาไม่ออกครับ อันนี้ก็ไม่หลุดครับผม ไม่มีสิวเสี้ยนเลย และต่อมานะครับก็จะเป็นบริเวณจมูกนะครับเดี๋ยวเรามาลอกกัน โอ้โห ตึงจริงโอ้โห โอ้โหเหนียวมากครับเหนียว โอ้โหรู้สึกเลยว่าเจ็บ อือหือ อือหือ อื้อหือ อื้อหือ ตรงจมูกนะครับอันนี้ก็จะ เท่าที่ผมเห็นมองด้วยสายตานะครับก็จะหลุดเยอะกว่าบริเวณ ตรงอื่นนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเวลาติดเวลาดึงออกมาครับเหมือนเอาติดเทปกาวไว้ที่หน้าครับแล้วก็ดึงออกมามันเหนียวมากจริงๆถ้าสำหรับคนที่เป็นสิวเซียนเยอะๆผมว่าน่าจะดึงออกนะครับแต่ทางผมมันเป็นเป็นสิว สิวของผมผมว่ามันก็สิวเซียนมันก็เยอะนะครับแต่เวลาดึงออกมาแล้วมันไม่ค่อยมีของผมมันจะเป็นสิวที่แบบ อะไรบีบออกมาแล้วมันจะเป็นขาวๆมันจะไม่ค่อยเป็นสิวหัวดำอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่เป็นสิวหัวดำอ่ะหรือว่าสิวเซียนที่มันแข็งๆเป็นตอๆจริงๆผมว่าดึงออกมาเยอะเยอะแน่นอนเลยครับผมอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองทดลองใช้กันได้นะครับแต่เหนียวจริงดึงออกมานี่มันตึงหน้าเลยอ่ะ อ๋อ ดูหน้าตาผมเละไปแล้วนะครับเอาละเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันมาใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมต้องมาแกะหน้าผมหน้าตาผมเละเทะไปหมดแล้วโอ้ไม่ไหวเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยผมสัญญาว่าผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับผมเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็เป็นกำลังใจและก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวไปเคลียร์หน้าก่อนโอ้โหแสบหน้าตึงหน้าหมดแล้วผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ